One, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Hi, our student. This is English subject for primary 5. สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ กลับมาเจอกับคุณครูอีกแล้วในวิชาภาษาอังกฤษระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 เด็กๆ พอจะทราบไหมคะว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันคะ เก่งมากค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง the numbers. The numbers ก็คือตัวเลขในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมานับเลขตั้งแต่ 1 ถึง 100 นะคะ ก็อาจจะมีบางคนที่สามารถนับเลขได้ 1 ถึง 100 แล้วเนาะแต่ก็อาจจะมีบางคนที่ยังลืมหรือว่าจำไม่ได้หรือว่าออกเสียงได้ยังไม่ถูกต้องนะคะ วันนี้เราจะมาทบทวนการนับเลขตั้งแต่ 1 ถึง 100 กันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มนับเลขกันเลยนะคะ Let's go. 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6, 6, 7, 7, 7 ตัว V นะคะ ตัว V จะออกเสียงเป็น v v ว่าเราออกเสียงตัว V นะคะ ให้ฟันบนแตะปากล่างนะคะ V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  seven เมื่อไหร่ที่เราพูด seven เดี๋ยวเราค่อยพูดเป็นภาษาไทยนะคุณแม่ครับ ผมขอไปเซเว่นแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เรานับเลข 7 เป็นภาษาอังกฤษ เด็กๆควรออกเสียงเป็น seven seven ven ven eight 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 บางคนออกเสียงสับสน eight กับ egg e g g egg ไข่นะคะ แต่ถ้าเป็น eight เลข 8 เด็กๆสังเกตดูที่ตัว G H T G H T ออกเสียงเหมือนทอทหารเถอะนะคะ เช่น eight eight night right eight night right G กับ H จะไม่ออกเสียงนะคะ ออกเสียงเฉพาะตัว T อย่างเดียวเนาะ เพราะฉะนั้นออกเสียง eight ให้ถูกต้องนะคะ egg ไข่ eight eight เลข 8 นั่นเองค่ะ 9 10 11 11 11 12 12 12 13 13 14 15 16 7 7 17 18 19 20 20 20 นะคะ ถ้าเด็กๆสามารถนับเลข 1 ถึงเลข 20 ได้อย่างถูกต้องคล่องแคล่วแล้ว เราก็จะสามารถนับเลข 21 ถึง 100 ถึง 1,000 ถึง 1 ล้านได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะต้องทบทวน 1 ถึง 20 ให้แม่นๆเลยนะคะลูก พอเรานับ 1 ถึง 20 ได้แล้วนะคะ เราก็จะมา 21 ก็ง่ายเลย 20 ภาษาอังกฤษก็คือ 20 1 ก็คือ one 21 ก็จะกลายเป็น 21 22 23 24 25 26 27 28 8 29 30 เด็กๆ 30 นะคะ 30 ถ้าเป็น 30 t เสียง t จะสั้นๆ แต่ว่าถ้าเป็น 13 13 ออก teen ให้ยาวๆนะคะ เราจะได้ไม่สับสน 13 กับ 30 นะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30.
I fuck with you if you say you love to count. Counting is my favorite, and that's what this song's about.
โอเค พอเด็กๆทราบ1ถึง20 ไปแล้วนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องรู้ก็คือ 30 40 50 60 70 80 90 แล้วก็ 100 นะคะ 30 ภาษาอังกฤษอะไรคะลูก 30 30 อย่าลืม stress หรือว่าเน้นเสียงหนักที่พยางค์แรกนะคะ 30 40 50 60 70 80 90 and 100. Again, please. เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจาก 10 เลยนะคะ 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 นั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างเรื่อยๆถึง 100 เลยนะคะ45 ก่อนอื่นเลยเราต้องนึกก่อนว่า 40 ในภาษาอังกฤษคืออะไร คืออะไรคะลูก 40 คือ 40 เด็กๆดูคำว่า 40 นะคะ 40 40 four ภาษาอังกฤษ F O U R four 4 14 F O U R T E E N 14 14 แต่ถ้าเป็น 40 เมื่อไหร่ 40 เด็กๆสังเกตสิลูก four 14 แล้วก็ 40 อะไรแตกต่างกันคะ 40 40 ตัว U จะสลายหายไปนะคะ ลูกจำดีๆ four กับ 14 มี F O U R แต่เมื่อไหร่ที่เป็น 40 40 ตัว U จะสลายหายไปในอวกาศนั่นเองนะคะจำดีๆนะคะพอเรารู้ 40 แล้ว 45 เมื่อกี้คืออะไรคะลูก 5 ภาษาอังกฤษก็คือ 5 45 ก็จะกลายเป็น 45 นั่นเองค่ะ 47 47 รู้นับเวลา 5 วินาทีนะคะ หมดเวลาค่ะ 47 48 48 ถูกต้องค่ะต่อมาเลข 50 50 จำดีๆนะคะ 5 ก็คือ 5 15 15 บางคนก็จะอ่านว่า 15 ไม่มีนะคะ ลูก 5 15 กับ 50 5 15 50 5 15 50 นะคะ 5 ตัวเดียวเลย อีก 2 ตัว 15 กับ 50 นะคะ ไม่มี 15 แล้วก็ 50 ไม่มีนะคะลูกนะอ๋อถ้าคุณครูบอกว่า 51 51 อะไรคะลูก very good 51 55 55 เก่งมากค่ะ 59 59 very good ต่อไปเลข 60 60 ภาษาอังกฤษก็คือ 60 60 66 very good 66 62 62 ถูกต้องค่ะ 68 68 เก่งมากค่ะ ต่อไปก็คือเลข 70 70 ภาษาอังกฤษก็คือ 70 70 77 แล้วค่ะลูก 77 77 74 74 very good 78 78 very good เก่งมากค่ะ ต่อเลยค่ะเลข 80 80 ภาษาอังกฤษคือ 80 80 85 very good 85 90 90 90 90 99 very good 99 96 96 96 92 very good. And the last one 100 100 ภาษาอังกฤษอะไรคะลูก100 ภาษาอังกฤษก็คือ 100 นั่นเองนะคะ 100 100 100 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามานับเลข 1 ถึง 100 เป็นภาษาอังกฤษไปพร้อมๆกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 77 78 79 80 81 82 83 84 85 86 87 88 89 90 91 92 93 94 95 96 97 98 99 100. Very good. เก่งมากค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้นับเลข1ถึง100 ไปแล้วนะคะ เด็กๆ ถ้าเราอยากนับได้เราต้องทบทวนนะคะ ทบทวนด้วยตัวเอง อ่านออกเสียงเยอะๆ ถ้าเราไม่พยายามออกเสียงตามคุณครูไม่พยายามออกเสียงพร้อมคุณครูเด็กๆ ก็จะไม่สามารถจำได้นะคะลูก เวลาที่เราเปล่งเสียงออกมาความรู้เนี่ยมันจะออกมาแล้วก็จะเข้าสู่สมองเราเลยนะคะ เพราะฉะนั้นพยายามออกเสียงให้บ่อยๆ นับเลขด้วยการพูดให้บ่อยๆนะคะ แล้ววันนี้คุณครูก็จะมีการบ้านเล็กๆน้อยๆให้เด็กๆนะคะ เป็นการเขียนนะคะ คุณครูขอชื่นชมนักเรียนทุกคนเลย เพราะว่าที่ผ่านมาเด็กๆ ตั้งใจทำการบ้านมากๆเลยคุณครูขอปรบมือให้ทุกๆคนนะคะที่ตั้งใจอ่านแล้วก็อัดวิดีโอส่งคุณครูนะคะ คุณครูหวังว่าเด็กๆจะเป็นนักเรียนที่น่ารักแล้วก็ตั้งใจเรียนแบบนี้ไปตลอดนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ See you again next time. สวัสดีค่ะ
จารวิ
Goodbye.
ป5/3เลขที่4